ค่ะวันนี้อยู่กับ เจ เจ ออโต้แม็กนะคะ วันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนแม็กอิซูซุขอบ สิบหก โฉม สองพันยี่สิบ มาดูกันค่ะ นี่สวยมาก ตัวนี้นะใส่ได้ไม่โกรถลูกค้าเนี่ยตัวนี้เป็นดาวก็นายสามารถใส่ได้ ลูกค้าใส่เป็นอะแดปเตอร์หนึ่งคู่นี่ใส่ได้เลย ถ้าใส่อะแดปเตอร์อ่ะก็คือ อะไรนะ เราจะใส่ฝานี้ได้ แต่ถ้าเราไม่ใส่อะแดปเตอร์อ่ะมันใส่ไม่ได้ โฉมใหม่สวยๆเลย อันนี้เป็นล้อเจาะลิ้นนะขอบสิบสี่ โอ้ ขอบสิบสี่เปลี่ยนเป็นสิบหกสามารถใส่ได้เลยนะลูกค้าลูกค้าไม่ต้องกลัวติดนะ เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวช่างจะเอาล้อลง เดี๋ยวคอยดูช่างเอาล้อลงนะ อ่า เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะคะ มันจะไม่ติดเลย มันจะเหมือนเดิมไม่ติดแล้วก็พอดีใส่ได้ ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลี้ยวติดนี่เดี๋ยวตามมาดูข้างหลัง นี่ คลิปคลิปอย่างนี้เลยค่ะ น็อตเปลี่ยนให้ใหม่พ่นสีกันสนิมให้ใหม่หมดเลย อ่า ใครที่ใครที่สนใจนะคะ มาที่ เจ เจ ออโต้แม็กเท่านั้นนะ ก่อนปีใหม่ จัดโปรคุ้มๆเลย แถมทุกอย่าง